กลับมาพบกับมิ้นและแม่หมอชบากับพิกุลอีกเช่นเดิมค่ะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยชบานะคะจะต้องออกไปทำงาน แล้วภารกิจของเราในวันนี้ก็คือ เราจะต้องรีโนเวทบ้านให้เสร็จครบจบทุกอย่างค่ะทุกคน และในห้องทำพิธีของแม่หมอนะคะมินก็ได้ซื้อประตูใหม่เนาะแล้วก็เปลี่ยนรั้วนะคะบริเวณด้านนอก เปลี่ยนพื้นด้วยค่ะ ส่วนบริเวณหน้าบ้านก็ปูพื้นใหม่ค่ะทุกคนแล้วก็ทาสีหลังคาใหม่ งานของแม่หมอก็คืออีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวให้แบบเตรียมความพร้อมไว้ก่อนเลย อย่างเช่นกินข้าวเป็นต้นแม่หมอ ส่วนพี่กุลชีวาดรูปไว้ใช่ไหมเราก็ขายค่ะ ให้นางวาดไปอีกเลยเนาะแม่หมอนะคะคิดว่าเดี๋ยวให้มานอนก่อนดีกว่าเหรออีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงอะไม่งั้นเดี๋ยวนางไปแบบปราบผีแล้วนางจะเอาหัวกระแทกพื้นทุกคน <laughs> เฮ้ยวาดเสร็จแล้วนี่ได้146โอเคชอบวาดรูปใช่ไหมพี่กุลสนับสนุนในการรักศิลปะของแม่นางพิกุลค่ะขึ้นมาวาดรูปเลยวาดในนี้มันน่าจะใช้เวลานานกว่าอยู่แล้วทุกคน cross stitch อันนี้เสร็จแล้วเอาไปใส่ไว้ในกระเป๋าชบาเลยค่ะแล้ว cross stitch คือเยอะมากปราบผีได้กี่บ้านเนี่ยเยอะขนาดเนี้ย โอเค วาดเสร็จแล้วก็ขายไปเลยค่ะ วาดอีกสักทีค่ะทุกคนซึ่ง skill ของนางเนี่ยขึ้นไประดับ3แล้วโอเคเราจะได้ขายได้เงินเยอะขึ้นแล้วค่ะ ส่วนชบานั้นนะคะ ถึงเวลาทำงานแล้วค่ะ ไปค่ะ และนี่นะคะก็คือสถานที่ที่แม่หมอจะมาทำการปราบผีในวันนี้ค่ะ เรามาเส้นเจ้าผีตัวนี้กันเลยค่ะ ได้เทียนมาค่ะทุกคนเทียนตอนนี้เรามีอยู่ เฮ้ย ไปหมดแล้ววะดีเนี่ย งั้นเราสร้างเทียนศักดิ์สิทธิ์ไว้ค่ะ เผื่อแม่หมอจะกลัว ตรงนี้มีมือ เราก็มากำจัดเลยค่ะ ผีตัวนี้ให้เค้กเรามาขายได้100เราขายไปเลย แล้วก็มีอันนี้อีกตัวนะคะ เส้นนางไปเลย อันนี้ได้มาขายเลยค่ะ ด้านในมีอีกแม้เจ้าผีน้อยไปหมดแล้วหรอ นี่ไงอยู่ข้างล่างเต็มไปหมดเลยเฮ้ยแล้วในบ้านหลังนี้คือมีหัวทีเล็ก <laughs> เฮ้ยตัวนี้ให้อะไรอ่ะ อ๋อแคนดี้โอเค อันนี้เราก็ขายไปเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นลูกกวาดต้องห้ามใช่ปะ เราขายไปเลยดีกว่า แล้วก็มีตัวนี้อีกหนึ่งตัวเสร็จแล้วแน่นอน อุ้ยเสร็จจริงค่ะ โอเค อยู่ที่นี่ต่อไปซึ่งหลอดก็คือยังไม่เต็มด้วยเราได้ตุ๊กตาดาเลียอุ้ยแล้วก็มีเทียนอยู่ในนี้ด้วยนะคะ โอเคเก็บไว้ในเป๋าก่อน ดาเลียอันนี้เราขายทิ้งไปเลยเนาะ หางานใหม่เพิ่มไปเลยค่ะ จังหวะเนี้ย 3,000 ให้แม่หมอกลับบ้านกันเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับบ้านมา แล้วได้ยินเสียงแปลกๆนี่ไงที่เราได้ยินเสียงกระซิบก็เพราะว่ามีเจ้าผีน้อยอยู่ในบ้านค่ะทุกคนเรามาเส้นผีในบ้านเราบ้างเฮ้ยเดี๋ยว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 นี่มันนางผีตัวดีทุกคนแล้วคือโอ้โหแม่หมอ <laughs> ความกลัวคือขึ้นมาแบบมันขนาดนั้นนะเราหยาบคายใส่นางแนะนำตัวแบบหยาบคายนางไปสิงเตาอบไม่มีอย่างอื่นให้สิงแล้วหรอแนะนำตัวกับนางไม่ได้ด้วยเพราะว่าแม่หมอคือกลัวเกินไปอุ้ยแล้วมีตุ๊กตาผีอีกขึ้นมาต่อหน้าต่อตาเลยแล้วชีชบาคือกลัวผีจนฉี่ลาดทุกคนอย่าไปบอกใครนะอาบน้ำก่อนเหอะ <laughs> แม่หมอสภาพคือไม่ได้มากเลยและชีพิกุลก็คือจะต้องมาทำความสะอาดให้แม่นางชบาโหข้าวอะไรพวกนี้คือเน่าหมดแล้วทุกคนเราช่วยนางล้างโอ้โหก๊อกนะ <laughs> พังต่อหน้าต่อตาไปอีกค่ะซื้อใหม่ไปเลยโอเคแล้วก็พี่กุลช่วยด้วยช่วยเช็ดถูหน่อยโอเค นอกจากเช็ดฉี่แล้วก็คือช่วยกำจัดตุ๊กตาผีด้วยเอาแล้วก็คือฉี่จะลาดไปอีกคนแล้วค่ะมาฉี่ก่อนพี่กุลมาเดี๋ยวมินให้ชีพี่กุลนะคะมาช่วยปัก cross stitch เพิ่มด้วยดีกว่าเนาะไหนๆก็เลิกเป็นผีแล้วกลับมาเป็นคนแล้วก็ <laughs> ช่วยกันลูกช่วยกันแล้วดูแม่หมอไปทำเค้กมาทุกคนเป็นเค้กค้างคาวด้วยอ่ะต้อนรับฮาโลวีนสุดๆ พลังงานคือไม่ได้มากเลยชบามานอนก่อนมาค่าไฟก็ซึ่งเราก็ให้นางจ่ายค่าไฟไปเลยแล้วกันเท่าไหร่เอ่ยตอนเนี้ยค่าไฟ 1,400 โอ้ my god เอาไว้ก่อนเลย cross stitch อันนี้เสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่กระเป๋าแม่หมอเลยค่ะถึงเวลาของแม่หมอแล้วค่ะไปค่ะไปปราบผีกันทุกคนมาถึงสถานที่ที่เราจะมาปราบผีแล้วค่ะทุกคนวันนี้ก็คืออยู่ริมเลเลยแล้วผีข้างนอกคือแบบเยอะมากแล้วมีเด็กน้อยอยู่ด้วยว่าแต่ตัวนี้นางไม่ให้ของเราหรอไม่ drop ของหน่อยหรอลูกตัวนี้อีกตัวค่ะ โอเคตัวนี้ drop ของค่ะทุกคนขายได้100ขายไปเลยมีตัวนั้นอีกโอเค cross stitch เราจะหมดเป่าแล้วเนี่ยตัวนี้ drop เค้กค่ะโอเคขายไปเลย มีมือชวนสยองอยู่ทุกคนโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านของเขาเลยอุ้ยมีข้างนอกอีกตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเซ่นไหว้นางเลยค่ะ cross stitch จะหมดแล้วเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวนะตัวนี้ให้เทียนมาค่ะซึ่งวันนี้แม่หมอก็คือไม่กลัวอะไรทั้งนั้นในบ้านคือแบบสัญลักษณ์แปลกประหลาดแบบเยอะมากทุกคนดูดิ กลับมากลัวอีกแล้วเดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนเลย วางเทียนก่อนเลย สักหนึ่งอัน สองอันอ่ะหายแล้วค่ะ โอเคเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนได้เงินมา 3,300 อยู่ที่นี่ต่อก่อนเพราะว่าเราจะต้องเอาเทียนกลับมา <laughs> ก่อนเด้อ กลับบ้านเลยค่ะตอนนี้มีเงินอยู่ 15,000 ซึ่งตอนนี้นะคะแม่หมอชบาก็กลับบ้านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมินก็ได้ตกแต่งนะคะบริเวณตรงข้างหน้าเนี่ยเรากั้นเป็นห้องไว้เอาไว้แบบ feel ปลูกแบบสตรอเบอรี่อะไรแบบนี้นะคะฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ทาสีบ้านใหม่ซึ่งด้านบนเนี่ยเราก็ตกแต่งห้องให้ชีพิกุลไปแล้วค่ะอันนี้เราน่าจะต้องเปลี่ยนขอบหลังคานิดนึงเนอะขอบหลังคามันหนาเกินอะเนี่ยโอเคใช้เป็นอันนี้ห้องชีพิกุลก็ประมาณนี้นะคะทุกคนแอบใช้ของแพ็คใหม่ด้วย Life and Death มีความสวยถูกจิตถูกใจมากนะคะห้องของชีพิกุลเดี๋ยวเราวางเป็นโต๊ะทำงานไว้ให้สักหนึ่งอันหันเข้าเตียงปะ แล้วก็เก้าอี้เนี่ยก็ใช้เป็นของแพ็คใหม่เลยเพราะว่า I love สุดๆงานดีงานสวยงานจึ้งค่ะตั้งวาดรูปลงไปอยู่ที่ห้องนี้เลยก็แล้วกันขยายห้องออกมาอีกดีกว่านะมินว่านะโอเคทีนี้เดี๋ยวเราวางเป็นพวกแบบโต๊ะพวกนี้กระถางต้นไม้อันนี้ขยายให้ใหญ่ที่สุด ติดแบบดอกไม้ไว้ค่ะกระถางพวกนี้เราก็ตกแต่งไปเลยสเปรย์น้ำยาต่างๆเอาขึ้นมาวางไว้ข้างบนอันนี้เป็น feel แบบพัดลมดูดอากาศปะเนี่ยตรงนี้เราต้องเอาหน้าต่างเพิ่มใช่ไหมไม่มีที่ติดอะเรา ลบทิ้งแล้วกันค่ะโต๊ะพวกนี้เราก็เอาวางไว้แบบนี้ไปเลย กระถางต้นไม้ต้นอ่อนใดๆเอาวางไว้ตรงนี้ขยายนิดนึงค่ะ ปุ๋ยอะไรใดๆนะคะเอาขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะนี้แล้วกันทีนี้ฝั่งนี้เราลบพวกนี้ออกเลย แล้วก็ใช้เป็นระแนงไม้มาติดแทนค่ะ แล้วก็ทุบกำแพงตรงนี้ออก บ้านก็คือไม่กุ๊กกูแล้วค่ะตอนนี้ไม่คิดว่าเราลบต้นไม้อันเนี้ยออกต้นนี้ด้วยเสาไฟต่างๆเราก็ลบทิ้งไปเลยค่ะตู้ไปรษณีย์เดี๋ยวเราใช้เป็นอันนี้แทนเนาะติดไว้ตรงระแนงไม้ตรงนี้แล้วกันแล้วก็ลบตู้นี้ทิ้งค่ะต้นนี้ก็ลบออกไปด้วยเลยซึ่งศาลพระภูมิเราก็แอบเปลี่ยนสีไว้ให้เราเอามาไว้มุมตรงนี้แล้วกันค่ะต้นไม้อะไรรกๆเราก็ ลบทิ้งไปเลยดูโล่งโปร่งขึ้นมาทันทีเลยค่ะเดี๋ยวเราเอาเป็นต้นไม้นะคะต้นนี้เอาไว้ซักหลังบ้านตรงนี้1อันต้นนี้อีกสัก1ทีเอาไว้หน้าบ้าน บริเวณตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ใช้รั้วนะคะอันเตี้ยๆแบบเนี้ยตีไปเลย เป็นขอบโอเค ห้องน้ำของชีพิกุลด้วยใช่ปะห้องน้ำยังไม่ได้ทำเลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆละใช้แพ็คใหม่ให้ชีพิกุลไปเลยชีพิกุลไม่ต้องอาบอ่างค่ะอ่างล้างมือก็เราก็มาทางเซตเลยอ่างล้างมือใช้เป็นสีขาวอันนี้เอาไว้ฝั่งใดเอาไว้ฝั่งนี้เคาน์เตอร์เข้าเซตกันไปอีกทีกระจกเดี๋ยวเราใช้เป็นของแพ็คอื่นแล้วกันทุกคนใช้เป็นอันเดียวกับของชีชบาไปเลยใช้เป็นอันนี้นะคะใช้เป็นพื้นอะไรแบบนี้ให้เหมือนกันไปเลยค่ะกำแพงขอแอบเปลี่ยนให้ชีพิกุลนิดหนึ่งเราใช้เป็นกำแพงโฮมเชฟได้ปะอันเนี้ย โอ้แต่มันลายเกินนะดิ Love Struck แล้วกันทุกคนขาวๆโอเคส้วมนะส้วมเราใช้เป็นส้วมญี่ปุ่นแล้วกันเนอะอันนี้ตรงนี้เราก็กั้นโซนเป็นแบบโซนอาบน้ำไปค่ะมันมีฝักบัวนะคะอยู่ตรงนี้อันนึงเราลบทิ้งไปเลยใช้เป็นหน้าต่างอันนี้นะคะติดไว้พัดลมดูดอากาศเราเอาไว้แบบหลังส้วมตรงนี้นะคะมันค่อนข้างโล่งเดี๋ยวเราเอาเป็นแบบโต๊ะอะไรแบบนี้มาวางแล้วก็วางเป็นลำโพงเอาไว้เปิดเพลงฟังตอนอาบน้ำห้อยต้นกระสือไว้ด้วยสักหนึ่งทีค่ะเอาไว้ตรงนี้ผ้าเช็ดตัวก็แขวนไว้ให้ชีเลยเอาไว้ตรงนี้เนาะแล้วก็วางเป็นกระถางต้นไม้ไว้ตรงนี้แล้วกันซึ่งผ้าเช็ดตัวต้องย้ายละเอาไว้ มุมนี้แล้วกันค่ะ หน้าต่างด้วยหน้าต่างโอ้โหแสงเข้าดีมากหน้าต่างเราเอาไว้ตรงนี้เลยแล้วกันหน้าต่างตรงนี้นะคะเราลบทิ้งแล้วก็ใช้เป็นหน้าต่างแบบอันนี้ไปเลยหน้าต่างเยอะมากแม่ไฟตรงโถงทางเดินเราใช้เป็นไฟอันนี้แล้วกันเนอะสว่างมากแล้วก็ติดเป็นไฟอันนี้นะคะเอาขึ้นมาติดไว้ตรงนี้เลย ดูดีละเปลี่ยนรั้วตรงนี้นิดนึงค่ะใช้เป็นรั้วนี้ไปเลยขาวๆเหลือตั้งอยู่ 4,000 แล้ววางเป็นพรมให้ชีพิกุลสักหน่อยค่ะทุกคนวางไว้สักอันหนึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราวางเป็นโซนแบบบาร์บีคิวแล้วกันเนาะใช้เป็นเตาบาร์บีคิวอันนี้เลยอะวางไว้หนึ่งทีซึ่งไอ้เจ้าตรงเนี้ยคือออกมาจากห้องแม่หมอ <laughs> จะมีใครกล้ามากินไหมเอ่ยเคาน์เตอร์ด้านนอกก็ใช้เป็นอันนี้ไปเลยแล้วกันจากนั้นเราก็วางเป็นอ่างล้างจานตรงนี้ค่ะแล้วก็ใส่ถังขยะด้วยโอ้โหเหลือตั้งอยู่ 1,600 อ๋อขยะอันนี้เลยแล้วกันเนอะ110 simoleon เราใช้เป็น feel โต๊ะแบบมานั่งแบบนี้เนาะอันนี้แหละอันนี้มีร่มโอเควางไว้ตรงนี้เลยค่ะ เหลือตังอยู่ 1,020 ใดๆเลยคือขอหาแบบ V-Bucks ค่ะทุกคนเพราะว่าเราอยากได้ต้นไม้อะไรแบบนี้เนาะที่ไม่เสียเงินนะคะจะได้ช่วยเราประหยัดตังค์ด้วยวางไปเลยค่ะอันนี้มีสีด้วยใช่ปะมีสีขาวไหมนี่ไงมีสีขาวโอเคอันนี้ก็ไม่เสียตังค์แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องเคลียร์ตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเราก็วางเรียงยาวมาตรงนี้แล้วกันแล้วเราก็ติดเป็น feel ไฟแทนค่ะอันนี้ของแพ็คใหม่นี่ทุกคนเรายังไม่ได้ใช้เลยอ่ะโห สุดปังเลยเอาไว้ตรงนี้เลยค่ะซึ่งตอนกลางคืนนั้นสวยสดงดงามมากประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันเนอะเพราะว่าเงินโอ้โหใช้เงินอย่างเก่งเลยทุกคนเหลือเงินอยู่ 1,000 แบบ000นะเป็นเลขกลมๆนะคะเมื่อกี้เหมือนแอบเห็นรูปที่ชีพิกุลมาวาดไว้ใช่ปะนี่ไงเราขายได้183ค่ะทุกคนเราให้ชีพิกุลมาวาดรูปเพิ่มนะคะและชีชบานางทำกับข้าวกินอยู่ค่ะเหมือนห่อหมกเลยอ่ะดูดิ พิกุลคือวาดรูปเสร็จแล้วทุกคนขายได้190ให้ชบามาขายแล้วกันค่ะสลับตัวกันชีพิกุลไปกินข้าวละเฮ้ยเราต้องปัก cross stitch เพิ่มด้วยนี่นาทุกคนตอนนี้ cross stitch เราเหลืออยู่แค่อันเดียวเท่านั้นในกระเป๋าชีพิกุลก็ไม่มีแล้วโอเค cross stitch ถึงระดับ4ทุกคนคิดเอา เฮ้ยแล้วทำไมชีพิกุลนางถึงทำเร็วขนาดนั้นนะอ๋อยังไม่เสร็จอะดีทำต่อไม่ได้เพราะว่าเจ็บนิ้วโดนเข็มทิ่มเหรอลูกมืออันนี้ที่เราได้จากการทำงานมาเราก็ให้ชีพิกุลขายแทนเลยแล้วกันได้ตั้ง225ค่ะ ชีชบาเชี่ยวชาญทักษะปัก cross stitch ไปแล้วทุกคนแล้วไฟตอนนี้ก็คือดับค่ะ เดี๋ยวส้วมพังพิกุลเหนื่อยตั้งแต่เป็นผีจนเป็นคนก็ยังเหนื่อยอยู่ค่ะทุกคนทำทุกอย่างในบ้านแล้วตั้งแต่ปัก cross stitch ช่วยทำสวนกำจัดผีล่าสุดซ่อมส้วมตอนนี้แม่หมอเนี่ยก็ตื่นมาแช่อ่างเรียบร้อยค่ะผ่อนคลายกันสักนิดหนึ่งและเดี๋ยวแม่หมอเนี่ยก็จะลบเมคอัพและออกไปทำงานแบบสวยๆแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ดูแม่หมอสภาพนี้ไปก่อนค่ะ ใช่ค่ะทุกคนและนี่ก็คือแม่หมอชบานะคะนางสวยละและตอนนี้ก็ถึงเวลาทำงานของแม่หมอแล้วค่ะนี่เลยมีตัวนี้ตัวหนึ่งนะคะเรามาเส้นนางกันเลยค่ะ นาง drop เทียนโอเคขายเลยค่ะ300พอแม่หมอลบเมคอัพแล้วก็คือรู้สึกว่าเล่นแล้วไม่ค่อยเสียวสันหลังเท่าไหร่ค่ะทุกคนเอ๊แต่เหมือนข้างนอกผีน้อยไม่ค่อยมีเลยอ่ะนางไปอยู่ในบ้านกันซะเยอะนะคะ
Free for fish. Ah, funny.
ตัวนี้ให้โหล candy เรามา400ขายค่ะมีอีกตัวป้าเมื่อกี้เห็นอยู่อ่ะนี่ไงนี่ไงข้างบนอ่ะอุ๊ยข้างบนก็มีนางอยู่ข้างบนกันเต็มไปหมดเลยทุกคนดูดิโหแล้ว cross stitch ก็คือจะหมดแล้วค่ะตัวนี้นั่ง drop อันนี้หรอตุ๊กตาผีหรอหรือว่าไม่ drop ของนี่ไง drop เทียน
Ah, funny.
อันนี้นาง drop เค้กนะคะโอเคแล้วก็มาขายเลยซึ่งเหลืออีกนิดเดียวเองมีผีตัวนี้และ cross stitch อันสุดท้ายอันนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ทำงานเร็วมากวันนี้คือไม่กลัวความกลัวอยู่แบบตรงกลางนะคะแล้วก็มีความแบบการทุ่มเทอะไรแบบนี้มีสมาธิคนสวยขอกลับบ้านก่อนนะคะ และนี่ก็คือชีพิกุลค่ะนั่งลบเมคอัพแล้วเหมือนกันทุกคนเดี๋ยวเราให้ชบานะคะจ่ายค่าน้ำค่าไฟไปเลยแล้วกันเนอะ1,100อ่ะไฟกลับมาใช้ได้แล้วค่ะแล้วพิกุลคือวาดรูปเองเลยโดยที่ไม่ต้องขอร้องใช่ไหมโอเค และนี่ก็คือพิกุลตอนลบเมคอัพแล้วค่ะ วาดเสร็จแล้วก็ขายไปเลยค่ะได้แค่186เองหรอสองคนนี้ลบเมคอัพแล้วมินสามารถนั่งเล่นได้โดยที่ไม่รู้สึกระแวงหลังค่ะมินหวังว่าการลบเมคอัพจะช่วยให้หลายๆคนหายหลอนกับหน้าของแม่นางสองคนนี้นะคะเราต้องปัก cross stitch นะคะเพิ่มเผื่อไว้ก่อนเนอะ เดี๋ยวมีผีน้อยมาในบ้านอีกแล้วทุกคนมีตุ๊กตาผีด้วยเสนอวิญญาณไม่ได้อีกเดี๋ยวนางจะใช้ cross stitch เราหมดอะดิมี3อันละของพิกุลนะคะเอามาใส่ไว้ในกระเป๋าชบาเลยตอนนี้มีอยู่1 2 3 4 5อันโอเคอีกสักอันค่ะสัก6อันกำลังดีมือนี้เป็นฝีมือของพิกุลค่ะไม่ค่อยได้เห็นนางทำอาหารเลยเนาะเล่นมาตั้งนานไม่มีเจ้านมขายดีอย่างเงี้ยตัวต้นทุนสุดๆนะคะขายไปให้หมดเลยพี่กุลทำเสร็จแล้วเรียบร้อยอะเรียกชบามากินด้วยมา ในเมื่อตอนนี้นะคะเรามีเงินอยู่ 4,500 เดี๋ยวเรามาตกแต่งบ้านด้วยระแนงไม้กันสักหน่อยดีกว่าเดี๋ยวเราติดระแนงไม้นะคะไว้ฝั่งนี้ ติดแบบซ้อนกันถี่ๆไปนิดนึง ด้านหน้าตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราวางเป็นแบบพวกพุ่มหญ้า ต่างๆต้นไม้เนอะอันนี้มิ้นใช้เป็นกำแพงโค้งนะทุกคนเอามาวางแบบสลับกันนางก็จะได้เป็นรูปทรงแบบนี้ค่ะแล้วก็วางเป็นแบบต้นไม้อุ๊ยอันนี้น่ารักมากเลยอะเอาไปวางไว้ใต้ต้นนี้ได้ไหม <laughs> น่ารักสุดๆโอเคเดี๋ยวเราวางเป็นแบบต้นอะไรแบบนี้ไหมไว้หน้าบ้านหรือว่าต้นญี่ปุ่นก็ดูดีค่ะโอเคทาสีตรงนี้นิดนึงนะโหใช้เป็นของแพ็คใหม่ไปเลยอันนี้เลย แล้วพื้นคือทาไม่ครบโอเคชิ้นส่วนวิญญาณอันนี้500นี่ทุกคนมันอยู่ในกระเป๋าเราอะขายได้500อะขายไปเถอะ โอเค จริงๆมินว่านะด้านนอกอะเดี๋ยวเราปูเป็นแบบพื้นอย่างนี้ไป ตังหมด ตังหมดทุกคนโอ้โหต้องปูไปแบบฝั่งหนึ่งแบบนี้ฝั่งนี้แล้วก็ปล่อยไว้เป็นแบบนี้ก็ได้เดี๋ยวตังสองแม่นางจะหมดซะก่อนค่ะไอ้เจ้าอันนี้เนี่ยมันเป็นแบบที่ปักเค้กแต่มินอะชอบขยายน้อง <laughs> แล้วก็เอามาวางตกแต่งคือมันน่ารักเห็นไหมเอาวางไว้ตรงนี้ได้ไหมแล้วก็ไปเอาเก้าอี้ต่างๆนะคะมาวางตรงต้นไม้เนี่ยใช้กำแพงครึ่งอันนี้ต้นนี้ด้วยทาสีน้องไปเลยค่ะเอาเป็นแบบอิฐอิฐหินหินแบบนี้เอากระถางต้นไม้ของดีบักแบบนี้วางตรงนี้ด้วยอีกทีนึง แล้วก็เอาเจ้าพุ่มไม้อะไรแบบนี้เนี่ยวางไว้ หารถสักคันหนึ่งเนี่ยเอาเป็นคันนี้แล้วกัน Family Car ให้แม่หมอขับออกไปทำงาน จอดไว้ตรงนี้ค่ะแล้วก็วางแบบพวกมานั่งอะไรแบบนี้นะเฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะวางไว้ตรงนี้โอเค3อันเผื่อแบบแขกผีมาอะไรแบบนี้ซึ่งตังเนี่ยหมดละทุกคนเหลืออยู่400นะคะเราให้พิกุลมาวาดรูปดีกว่าส่วนชบานั้นเพิ่มเงินอีกสักทีค่ะอีก 3,000 แล้วก็ให้แม่หมอนะคะมาอัญเชิญโบนฮิลด้าเลยค่ะ
Michino. Yadiboo! Shwaybi.
พิกุลวาดรูปเสร็จแล้วอันนี้ขายได้200โอเคเราขายไปก่อนปั๊มเงินเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราซื้อเป็นกระดานขายรูปไหมยังพอซื้อได้อยู่อะกระดานขายรูป400โอเคระวังไว้หน้าบ้านเราเลยค่ะรูปอันนี้นะคะที่พิกุลวาดไว้เราเอามาขายเลยแปะไว้ในนี้ก่อนเทียนพวกนี้ก็ขายได้เหมือนกันใช่ไหมเราเอามาไว้ตรงนี้ก่อนตรงนี้เราก็ขายไปเลยค่ะ120เทียนอันนี้ขายไปเลย50โอเค ตอนนี้มาถึงเวลาทำงานของแม่หมอชบาแล้วค่ะไปค่ะและนี่ก็คือบ้านที่เราจะมาทำการปราบผีกันค่ะหน้าบ้านคือเต็มไปหมดทุกคนโอ้โหดูดิโหแล้วในบ้านคือกว้างใหญ่ไพศาลมากเวอร์มีเจ้าผีค่ะเรามีคอสติสอยู่พอตัวเลยมาเสนอของเส้นไหว้เลยค่ะ
Funny.
ตัวแรกนางให้เค้กมาทุกคนเราขายไปเลยค่ะอันนี้เราก็ขายไปด้วยมีตัวนี้ด้วยโอเคมาค่ะแล้วก็มีตุ๊กตาผีโอ้โหเดี๋ยวนะแล้วแม่หมอคือกลัวเอาเทียนออกมาตั้งไว้สักเล่มหนึ่งเล่มเดียวก็พอแล้วใช่ปะนางหายกลัวแล้ว <laughs> เสนอของเส้นไหว้ค่ะแม่หมอทำอย่างนี้ไม่ได้
Fluffy.
เดี๋ยวไม่มีคนจ้างนะตัวนี้ให้เทียนมาเราเก็บไว้ก่อนแล้วกันเหมือนว่าเทียนเรากำลังจะหมดแล้วค่ะข้างล่างเหมือนว่าจะไม่มีผีน้อยแล้วนะเดี๋ยวเราอุ้ยนี่ไงมีอยู่ตรงนี้แต่ไกลอ่ะโอเคมีตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ได้ค่ะมา ได้โหล candy มาค่ะทุกคนขายไปเลย 400 นี่ไงอีกตัวหนึ่ง แล้วเหลือ cross stitch อยู่แค่ 2 อัน โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ งานของเราได้มา 3,000 แล้ว กลับบ้านกันก่อนค่ะ กลับบ้านมาปุ๊บก็ให้ชีพิกุลมาขายรูปเลยค่ะ มีอยู่รูปเดียวเนี่ยแหละทุกคนตอนเนี้ย เอ๊ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ให้ชีชบามาเฝ้าแทนแล้วกัน แล้วก็พิกุลนะคะวาดจากใน sketch pad ไปเลย ยืนขายยืนวาดกันตรงนี้เลยค่ะ 218 เฮ้ย เราลืมบวกกำไรอะ พิกุลวาดเสร็จแล้วค่ะ เราก็เติมของบนโต๊ะอีกรอบ ราคาบวกกำไรนี่ไง 300% เริ่มเลย เทียนศักดิ์สิทธิ์อันนี้ก็ให้แม่หมอมาขายด้วยเลย เฮ้ย ไปแล้ว 884 ค่ะ โอเค พี่กุลวาดเสร็จแล้วเอามาเติมค่ะ วาดขายวาดขายเลยจังหวะเนี้ย รูปนี้ 242 นะคะ โอเค ขายได้แล้ว 968 แค่นี้ก็เพียงพอละ ทีนี้เราก็ลบเจ้าที่วาดรูปอันนี้ออกเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆบ้านของเราเนี่ยมันก็ใกล้จะเสร็จแล้วเนอะ เรามาปูพื้นให้แบบมันเหมือนกันทั้งสองฝั่ง เพิ่มสระว่ายน้ำตรงนี้ด้วยแล้วกันนิดนึงค่ะ มันจะได้แบบดูมีอะไรขึ้นมาหน่อยมันโล่งเกิน พวกด้านหน้าตรงนี้นะคะ เราก็เอาพวกแบบกระถางต้นไม้เอยใดนะคะ ออกมาวางเลย ตังก็จะหมดละ แค่เพิ่มสระว่ายน้ำแค่นั้นคือแพงมากทุกคน ตกแต่งเพิ่มไปอีกค่ะ 200 โอเค เจ้ากระถางอันนี้ด้วยเลยแล้วกัน เอาไว้ที่บริเวณนี้แล้วกันค่ะก็ถือว่าซีรีส์บ้านของเรานะคะจบลงเป็นที่เรียบร้อยทุกคน มินคิดว่ามินพอใจกับบ้านหลังนี้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่รอติดตามซีรีส์นี้กันมาจนจบค่ะ เจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ